สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanyarat Kalawong รหัสนิสิต ศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ โจทย์ที่ได้รับนะคะคือสมาชิกบางคนในกลุ่มมีความขัดแย้งกันในเรื่องวิธีการทำงานค่ะ แล้วก็นิสิตจะใช้แนวทางใดในการสร้างความเข้าใจระหว่างกันค่ะ สำหรับปัญหาจากโจทย์ที่ได้รับก็คือสมาชิกในกลุ่มมีความขัดแย้งกันในเรื่องวิธีการทำงานค่ะ ซึ่งสาเหตุอาจเกิดจากการที่สมาชิกในกลุ่มมีความคิดแตกต่างกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดการมองหรือการแก้ไขปัญหาจากงานที่ได้รับมอบหมายต่างกันค่ะ เช่นบางคนเน้นความเร็วในการทำงาน บางคนอยากจะทำช้าๆ ค่อยๆคิดค่ะ หรือสาเหตุอาจเกิดจากการที่สมาชิกในทีมขาดการสื่อสารที่ชัดเจนและเปิดเผยค่ะ บางคนอาจจะขาดทักษะการทำงานเป็นทีมที่แตกต่างกัน หรืออาจจะมีทัศนคติที่ไม่เปิดกว้าง และสไตล์การทำงานอาจจะไม่เหมือนกันค่ะ หรืออาจจะเกิดการจากการที่เราอะแบ่งบทบาทหน้าที่ที่ไม่ชัดเจนค่ะ อาจทำให้บางคนรู้สึกว่าภาระงานที่ได้รับมอบหมายมากเกินไป ทำให้เกิดความไม่พอใจค่ะ ค่ะ และปัจจัยจากปัญหานี้นะคะ ก็เหมือนเหมือนสาเหตุเลยค่ะ ถ้าเราทราบถึงสาเหตุและปัจจัยนะคะ ก็อาจจะทำให้หลีกเลี่ยงการขัดแย้งได้ค่ะ ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีมากมายค่ะ เช่น อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของงานลดลงค่ะ แล้วก็กระทบต่อความสัมพันธ์และบรรยากาศการทำงาน ทำให้บรรยากาศตึงเครียด แล้วก็ตัวบุคคลก็เกิดความเครียดด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็อาจทำให้ตัวบุคคลขาดความกระตือรือร้นค่ะ ค่ะ จากการที่หนูวิเคราะห์ปัญหาความขัดแย้งในการทำงานร่วมกัน สามารถแยกออกเป็นได้สามประเภทค่ะ คือประเภทความขัดแย้ง ระดับความขัดแย้ง และชนิดของความขัดแย้งค่ะ หนึ่ง ประเภทความขัดแย้งนะคะ เราจะแบ่งได้เป็นสองประเภทค่ะ คือความขัดแย้งทางด้านความคิดและความขัดแย้งทางด้านอารมณ์ค่ะ จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ เนื่องจากสมาชิกมีมุมมองความคิดเห็นหรือวิธีการแก้ไขปัญหาที่ต่างกัน ก็อาจจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีต่อกันไปด้วย สองนะคะ คือระดับความขัดแย้ง แบ่งได้สองระดับ คือความขัดแย้งในระดับบุคคลและความขัดแย้งในระดับกลุ่มนะคะ สาม ชนิดความขัดแย้ง แบ่งได้เป็นสามชนิดค่ะ คือความขัดแย้งด้านงาน ความขัดแย้งด้านกระบวนการ และความขัดแย้งด้านความสัมพันธ์ การแยกแยะความขัดแย้งประเภทระดับ และชนิดเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้สมาชิกในกลุ่มเกิดความเข้าใจของที่มาที่เกิดจากปัญหานี้ได้มากขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้งในการทำงานตามแนวทางสันติ หนูเลือกใช้การสื่อสารที่เปิดกว้าง การเคารพซึ่งกันและกันค่ะ เริ่มด้วยการสนทนาอย่างเปิดเผยและเป็นมิตรให้สมาชิกทุกคนมีโอกาสแสดงความคิดเห็น โดยไม่ถูกตัดสิน และให้ความสำคัญกับการรับฟังอย่างตั้งใจค่ะ และทวนสิ่งที่สมาชิกคนอื่นพูดเพื่อให้รู้สึกว่าตนเองได้รับฟังและได้ได้รับความเคารพและอาจจะสร้างกติกาการทำงานร่วมกันด้วยค่ะ จากวิธีการแก้ไขที่เราเลือกนะคะ อาจจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยกรณีศึกษาสมมุติ เช่น สร้างกรณีศึกษาที่จำลองปัญหาความขัดแย้งที่พบในชีวิตจริง เพื่อให้สมาชิก สามารถฝึก ทักษะการวิเคราะห์และการแก้ปัญหาด้วยมุมมองที่หลากหลายขึ้นค่ะ และ ให้สมาชิกคิดหาวิธีประนีประนอมร่วมกัน อาจจะใช้เทคนิคการตั้งคำถามเชิงลึกเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มได้พิจารณาความคิดและอารมณ์ของตนเองด้วยค่ะ เช่น เราอาจจะพูดว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ สมาชิกไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ หรือสมาชิกมีความ คิด หรือมีวิธีไหนที่ดีกว่านี้ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการประชุมเพื่อสร้างบรรยากาศการสื่อสารที่เปิดกว้างค่ะ นัดประชุมกลุ่มเพื่อนให้ทุกคนมีโอกาสแสดงความคิดเห็นโดยเน้นการสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองและปลอดภัยค่ะ และเลือกใช้การใช้สะท้อนความคิดเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มช่วยกันสะท้อนถึงข้อดีข้อเสียของการทำงานที่ผ่านมาค่ะ เพื่อปรับปรุงไม่ให้การเกิดการขัดแย้ง ส่วน ผลลัพธ์ที่คาดว่าจะได้รับคือสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเปิดเผยและแสดงความคิดเห็นโดย ไม่รู้สึกกดดันและได้ตระหนักถึงข้อผิดพลาดและข้อดีของการทำงานร่วมกันในอนาคตค่ะ ทั้งนี้นะคะ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้การสื่อสารนี้สร้างความเข้าใจที่ดี เราควรสื่อสารเชิงบวก ใช้คำพูดที่สุภาพชัดเจน ไม่โจมตีสมาชิกค่ะ และการฟังเชิงรุก เพื่อให้สมาชิกเห็นในความสำคัญ และการตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะ และใช้การพยักหน้าเพื่อทวนคำพูดเพื่อให้ผู้พูด รู้ว่าเราฟังอยู่นะ แล้วก็เข้าใจและสะท้อนความรู้สึกความรู้สึกที่ได้รับฟังจากผู้พูด เช่น เราเข้าใจนะว่าเธอรู้สึกยังไง เพราะอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาความขัดแย้ง เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ